พูดกันเลย ไม่ให้แบบเตอ อ้าวก็พูดแม่นก็บ่ลืม
ไปกินน้ำไหม มาเมื่อย เข้าไปเลือกกันเลย น้ำ
เอาเข้าไปแล้วคุณกิน คุณกินต้องรู้ว่าอยากอะไร
<laughs>
รู้ว่าจะเอาอันนั้น
ย่างมือ อันไหนอันนั้นขาวๆนั่นวะ
บ่มีตู้นะ
มีไอศติมไอศครีมปะ มีไอติมปะ ตู้ยังนี่
นี่แม่
ตู้น้ำ มีไอติม อ่ะฝาเปิดแนวนี้วะ เดี๋ยวเด้อ นี่ไง กินไอติมเฮ้ยเอามาเอามา
คือให้เด็กๆไปแบบ
อืม
เปื่อยบ่เปื่อยยังหรอก
บ่โอ้เนาะ
คือต้องเป็นขนม
อ่า
แต่ว่าเรา
นี่แหละ เอาให้เรานี่แหละ
เอาเพื่อต้องกิน
ให้เรากินไอติม
เผือก
ช็อกโกแลตเจ้าอยู่ไหนเจ้า
คอยบัวแล้วก็อีก
มีกินวะ ตัวนี้ ไม่มีเนาะ
ไม่ต้องเขาจะไม่ขาย อะไรหน้าขายไม่ไหนลูก
อ่ะ เอาน้ำมา
น้ำเด้นี่บอก
น้ำอยู่ในนี้ค่อยเห็น อืมนั่นแหละ
เอานี่บอกให้เรา
เออ อืมเจ้าล่ะเจ้าน้ำ
อันนั้นน้ำน้ำมะพร้าว
อือฮึ โอเค
คือคิดว่าโลกอันนั้น
หืม
มีแต่แบบนั้น
เด้ แบบนี้ปะ อืม บ่มีเนาะ เจ้าจับเอานะเอาเลยเดี๋ยวเอา ทุนเท่าไหร่นี่ ทุนละพันวะ อะไรเขาเจ้ามากินตัวใด ตัวใดขายดี <laughs> อ่ะเท่าไหร่ละ นี่ อันนี้ไปแจกเนี่ยน้อย พริกนี่วะ กินได้อุ้ยกินได้ปะ พอปะ อ่ะ นี่ยังแล้วนี่ ปะ เฮ้ยนี่ไง นี่ไง อ่ะ โอเค เท่าไหร่จ้า สาวสี่ โฮมไอติมยังโฮมน้ำยัง ห้าสิบ พอดีปะ สวย โอเค อืมไปะเจ้าให้รถเจ้าแจกรถ เป็ด ไปสวย
ขอบใจ
ไปอยู่เหรอ ของเจ้าอ่ะ อ่ะไอศครีม
โอ้ ขอบใจ
ไป
โอ้ย
ทางนี้แหละเนาะ
เนี่ยไปนี่แล้วก็เมื่อทางนั้นเลยจ้ะสิพาไปเมื่อทางนั้นกลับบ้านเลย
อืม
จะไปหารถเลย แต่ว่าทางนั้นหลายเพื่อนบ่ฮอดหลายทาง
ท่านนี้ก็เลาะหมู่บ้าน น้องเพชร ไปนาไปหยังแล้วเนาะ
ฮะ
ไปให้ไปนาบ่นะ
แม่นเขาเจ้าไปสวนเขาเจ้า
อืม ห้านซ่อมรถจักรวะนะ
แม่น หมดหมู่บ้านจำร้านเดียวอันนี้
อันเดียวนี้
โดย
อ๋อ
เดี๋ยวสิพาเลาะไปทางนั้น
ทางที่มานะทางเมื่อกี้
เนี่ยลงนี่แล้วก็ขึ้นไปหาแล้วก็ออกหาแล้วก็เมื่อใส่รถชุนเจ้าเลย
อ๋อ <coughs> งานซ่อมรถจักร
สบายดี
สบายดีสบายดี เนี่ย
ปะเวียรุยปะเบียเวียปะเวียรุย
ขนม
ปะเวียรุยอันนี้เกลมนะ
เนี่ยเอานี่ให้เขา
นมลูก
แจกเขานะ แบ่งให้นะกินปะ
อันนี้คือ
เฮ้ย
ไปเที่ยว
อืม <laughs> งานเด็ดงานดองของเจ้าแล้วเลยฮะ
แล้วแล้วแต่มื้อวานนี้
อืม
มื้อนี้เขาน่าจะกินหัว
ฮะ
มื้อนี้เขาน่าจะกินหัวมั้ง
อิหยังคือกินหัว
แบบเขาจะขาขางัวแล้วเขาเจ้าสิกินแต่มื้อวานนี้แล้วก็มื้อนี้อีกนะ
อ๋อ แบบเหลือหัวเหลือหยังแบบนี้วะ อ๋อ เขาเรียกว่าเอิ้นว่ากินหัว อ๋อ อันนี้ในวัดบ่
วัดแต่บ่มีเจ้าอาวาส
บ่มีเหรอ
โดย
เป็นหยัง
เขาเจ้าบ่อยู่เขาเจ้า
หาก็ไปเมื่อเจ้าอาวาส
แม่หาก็ไป แต่ก็ได้ปีหนึ่งแล้วบ่ได้เข้า
พี่
เจ้าอาวาสบ่มี
สบายดี
สบายดี
ขนมวะ
นี่ได้
มาแบ่งขนมมา นี่ กินได้บ่เผ็ดนี่ เอาเอ้ย เอาบ่เอ้ย
แน่ลูก
ขอบใจนะ โดย <laughs> อ๋อนี่วะน้ำ
แม่นอันนี้น้ำสาง
อ๋อ
แต่ว่าจะดึงเอา
ดึงเอา
มีฟอง เอาให้ใส่ได้
ดึงใส่ ดึงใส่คุใส่ถัง
แม่นเอาใส่ทางแล้วก็
โดยการลอก
ดึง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 แบบนี้
อ๋อ ของเจ้าเด้
เขาก็ใส่ได้
ใส่ได้ อ๋อ นึกว่าดึงสิอยากเบิ่ง
โอ้ย
ตอนนี้มีนะคือสิ
นี่ปะ ต้นไม้ก็แบบเก่าแก่ได้นี่เนาะ หมู่บ้านนี่เป็นฮอดอยู่ว่าร้อยปี
ร้อยกว่าบ่ฮู้
เพราะว่ายังไปทางนี้เด้
อืม งามดีอ่ะ บรรยากาศก็ดี สอบไปพุ่นนี่เป็นบ้านคือกันวะ
ทางพุ่นแม่นบ้านเฮือนคน
อืม
ก็เฮือน
นี่ก็เฮือนคน
แต่ก็ไปทางนั้นเลยก็ไปทางนั้นเลยก็ไปหารถของเจ้า
อืม อ่า ต้น ต้นอย่างนี้ต้นบักต้องเนาะ
โดยเอ้ยต้นมันต้อง
ต้นกระท้อนนะนะต้นบักใหญ่เลยทุกท่าน
คนใจเอื้อมา
เจ้าไปยืนใกล้ๆบ่มันต้นใหญ่ส่ำใดอ้ายสิเบิ่ง ปีนให้อ้ายเบิ่งหน่อย <laughs>
บ่ปีนก็ได้ติ
บ่ปีนได้เออยืนใกล้ๆวะนี่ โอ้ ต้นใหญ่เนาะ
รับเจ็ดคนพุ่นว่ะ
โอ้
ต้นนี่ค่ะหลายปีแล้ว
มาแล้วก็มากระท้อน
อืม กระท้อนบักต้องนะ
ต้นอย่างต้นซำซำโพงหาให้ใหญ่กว่านี้เดี๋ยวสิพาไปเบิ่ง
อิหยังคือต้นสำพง
แบบเขาเอิ้นแต่กี้หาต้นสามขาบัดเดือนห้าแล้วมันมันออกดอกแล้วมันสิเหม็น ดอกมันเหม็น
ดอกตีนเป็ดวะ
บ่แม่นมันก็คือนั่นแหละแต่ว่าดอกมันสีแดง
บ่แม่นวะ
ดอกเป็นสีแดงๆน้อยๆทางพุ้นต้นอันนั้นหลายปีแล้ว
อืม อืม
แล้วก็มีน้ำสร้างบ่อน้ำหั้นนะ
เงินกับบ่มีคนอยู่
อืม
บ่อน้ำ
บ้านล้างอีกหนึ่งหลัง
ล่างบ่นี่บ่มีคนอยู่บ่
บ่มีคน
มีแต่ก็จะไปเวียกบอกเออ
มันหางมันคล้ายๆคือบ้านล้าง
ก็จะไปไร่ไปนาก็จะเบิดแล้ว
อืม ยามกลางเว้นก็เจ้าไปเฮ็ดเวียกเนาะ
โดยเขาจะไปไร่ไปนาก็จะไปกลมัน
อืม
บางบางคนก็จะก็ไปสวนแล้วก็อยู่สวนเลยหั้นนะ
อืม อืม
ตอนแลงๆเพิ่นก็จะจึงสิได้มา
อืม มันก็เลยเบิ่งเงียบๆเนาะ
แม่น
ดูเนี่ย อันนี้วัด
แม่นว่ะแต่บ่มีเจ้าอาวาส
บ่มีเจ้าอาวาสนะ
เจ้าอาวาสเพิ่นบ่อยู่
รับสมัครเจ้าอาวาสหนึ่งอัตราเด้อนี่วัดนี่
<laughs>
<laughs>
แต่ว่าสิมีเวียกหยังเพิ่นก็สิมาลงเวียกอยู่นี่
อ๋อ
ได้หาในบ้าน
อืม
ในบ้านเพิ่นกำลังเว้าเวียก
รถในบ้านบ่นี่
บ่
คิดว่ารถในบ้านถูก
รถทางอื่นบ่เขาเจ้ามาเวียกนะ
รถ แม่นรถอย่างอื่นก็ต้องมาเวียก
ครอบครัวท่านคำ
ของชาวซอง
อืม
บ้านก็ใหญ่เนาะ
ใหญ่
อืม ไปกินขนมมาวะ ไป
เอาลูกเอาขนม
ฮะจับเอา
เลือกเอาลูกบ่บ่เอาอันทงลูก
<laughs>
ยังสิได้หลายคนโอ้
เอ้ยไป
เฮ้ยค่ะ
<laughs>
อืม
อันนี้ก็เขาเจ้าไปเวียกเนาะ
อืม
ไหมเนาะ
ไม่หลายเนาะเขาเจ้าเฮ็ดเฮือนไม่เนาะ
แม่นก็จะเฮ็ดเป็น
มันมันไกลตีนภูหั่นน่ะ
อืม
ไกลป่าดงดิบไกลป่าหญ้า
นี่เฮือนเฮือนผีหลาย
ฮะ
เฮือนผี
เฮือนผี ได้
เฮือนเฮือนติดติดติดกันหั้นนะ
เขาเอิ้นจั่งใด
แบบเฮือนติดติดกันหั้นนะ
อ๋อ
สิลงทางยังไงนะ
เป็นหยัง
บ่เป็นหยังบ่ได้เป็นหยัง
คือเว้าเป็นตาย้านนี่ล่ะ <laughs> มุบมับมุบมับมุบมับใส่คาถาบ่เดี๋ยวนี้
บ่
บ่บ่
ฮะ
<laughs>
บ่นะ
ธรรมชาติดี
ว้า
มากเลยแนวนี้
บ่
อืม
ธรรมชาติดี
มักขนาดแนวนี้
มูลมูลวัวเอ้ยเขาเจ้าใส่กระสอบไว้นั้นเขาเอาไปเฮ็ดฝุ่นใส่
ขี้แบ้ปะขี้แบ้ขี้งัว
วัว
อ๋อ นั่นนะเต็มกระสอบนั่นนะ
โดย เออแล้วเขาเอาไปใส่หน้าไว้ทีนี้ค่ะ
อ๋อแต่ไปพึ่ง
เขาบ่ได้สู่ใส่แบบอิหยังแบบว่าใส่
อ๋อ อันนี้ขี้ขี้ขี้งัวเนาะ
ค่ะ
ใส่กระสอบไว้กองไว้ อ๋อ ก็ดีเนาะประหยัดแล้วก็ มันเป็นธรรมชาติดีบ่มีบ่มีสารพิษนะ อ๋อ นี่เฮือนแว่นี่
โดยเฮือนเบ้
อืม บ้านเด้บ้านเด้
อันนู้นไง แล้วเขาก็โอ้มันอยู่ตารางเนาะ
แม่นจักหน่อยเขาก็
กวาดกวาด
กวาดกวาดแม่นโฮมกันแล้วก็เอาใส่คุแล้วก็ไปใส่ผักใส่หยัง
อืม โอ้
แล้วก็ต้นมะเฟือง
อืม
ต้นมะเฟืองมะเฟืองมะยม
บ้านนี้ก็ต้นไม้หลายนะ ต้นไม้ใหญ่ๆแบบกินได้หลายเนาะ
อืม
ก็ก็จะก็ปลูกแต่ต้นไม้กินหมาก
บางบางบ้านเข้าไปนี่บ่มีนะ
บ่ก็จะตัดเบิดแล้ว
บ่มีวะ บ่มีต้นไม้บ่มีหมากไม้บ่มีหยังเลย แสดงว่าบ้านนี้เขาเจ้าก็แบบ มักปลูกมักหยังอยู่ ขยันอยู่
<laughs> ขยันเงิน
<laughs>
เวลามีบุญมีงานต้องสิหลายคน
หลายอยู่
เพราะว่า เป็นบ้านเก่าคนจึงหลาย
หลาย ช่วงสงกรานต์จักหน่อยหั้นเขาสิลงหาดทางเทิงตอนอันเทิงอันนั้นหั้นเด้มันสิมีหาด
นะเขาจะเอาวงดนตรีมานั่น
อืม
แม่นก็จะเอาวงดนตรีลงแหละสิมีคนทางอันยมราชทางหัวภูแล้วก็เจ้าลงมาเล่น
ส่วนหลายก็หัวผู้แล้วเขาบ่มีบ่อนลิ้น
ทางนั้น แม่นแล้วเจ้าลงมาเล่นทางนี้ แล้วก็มีอัน ช่วงจักหน่อยก็อิหยังสิบสี่กุมภาจักหน่อยเขาก็เอาเข้าแล้วแล้ววงดนตรีเขาเอาเข้ามาตลอด
ฮะสิบสี่กุมภา
แม่นเขาเอาเขาเอาเข้าแบบเขาหารายได้หั้นนะ
โอ้
เข้าหมู่บ้านบ่เข้าวัดวะ
นี่เอาเข้าอยู่นี่นะ
อ๋อ
เนี่ยต้นแบบนี้ แต่ว่า <laughs> มันสูง
บักมีต้นขนุน
อืม
เพราะอันนี้ก็เรือนแบบ เก่าเนาะ
บ่
มุงจากอยู่เลยเอ้ยมุงเขาเจ้าเอิ้นมุงเฟืองบ่มุงหญ้าบ่
มันยาก
อยู่บ้านเออ
อ๋อ
ยาก
มันเย็นนะ
อืม
เรือนจักหน่อยเรือนเฮ็ดก็เขาบ่ให้มุงแบบนี้คันมุงอันนั้นมันสิอันนั้นมันสิบ่เย็น
เออแม่น มันเก็บ ความชื้นได้ดี
อืม
โอ้
เขาเจ้าเอาไม้นี่มีเกือบสู่บ้านสู่เรือนเนาะ
เพราะว่าเฮ็ดเรือนแบบบ่ได้คันเอาไม้เฮ็ดแล้วมันก็เป็นแบบนี้แล้วก็แบบนี้ มีแต่ดินเขา
อืม
คันเสาค่ะเป็นดิน
แล้วก็ถ้าไผมีแบบมีทุนหน่อยหนึ่งอะนะเนาะ
อืม
อ่าเราสามารถ อันนั้นได้ก็ก็ซื้ออยู่แต่บ่ซื้อหลายแต่ห้องนี้ว่าซั่นซะ
แม่นซื้อแต่ตะปูแล้วก็อันมุง
มั่นใจอ่า
นี่หมากอิหยังเกาะหมากตอง
ต้อง
หมากตองจั่งใดมันก็หมากได้แถวนี้ค่ะ
กระท้อน
มันดอกแล้วนี่ค่ะ
อืมหน่วยใหญ่ปะ
น้อยๆน้อยๆบ่บ่ซ้ำน้อยๆกว่ากำปั้น
ชอบอยู่กำปั้น
เพราะมันเป็นหมากตองพันธุ์น้อย
นี่คือวัด
อ๋อ
วัดบ้านธาตุ
ส่ำนี้แหละ
สร้างพศได้อะนะ
อ๋อ
อ่านบ่เป็นได้ต้องเป็นตัวตัวนะ
สองห้า
สองห้าแปดศูนย์บ่ แปดหรือเจ็ด
แม่นวะ
หก ก็บ่เป็นปานใดค่อยตัวอันตัวอันลาวเดินตัวไทยเดิน
พศสองห้า สองห้า
หกศูนย์
หกศูนย์หรือแปดศูนย์ วัดบ้านธาตุ อ๋อนั่นชื่อวัด
นี่หมาก
วัดบ้านธาตุ
งามเลย
อืมเราอะเคยไปอยู่
มาเบิ่งน้ำสร้าง สบายดี เอาน้ำเนาะ
อืม น้ำหมดยา
น้ำมุดยา อืม เอา อ๋อ แล้วก็ปล่อยลงไปปึ๊บ เลิกอยู่ป่ะตา
อืมลึกเลย
โอ้
สิบเมตร
สิบเมตร
อืม
คุณน่ะ
สิบเมตรห้าสิบ
สิบเมตรห้าสิบ เกือบสิบเอ็ดเนาะ
อืม เมตรห้าสิบห้าสิบเอ็ด
ไปหาน้ำตกของวิ่ง
อืม อ่า แล้วก็หาบเมื่อบัดนี้
ห้าตัว
หาบไปหดสวน นี่บ่เฮือนตา
อืม
อืม เบิ่งเพิ่นเอาน้ำครับทุกท่าน กินไส้ก็อยู่ในนี่เนาะตาเนาะ
บ่แต่แต่ใช่
แต่แต่ไส้ซักผ้าซักผ่อน
อืม
หดสวนล้างถ้วยล้างซ้ำเนาะ
อืม
อืม
กินกินข้าวนี่ต้นชงงา
โอ้ น้ำกินบ่
อืม กินก็ใส่อยู่แล้วหาบ่ได้กิน
<laughs>
กินก็ต้มเอา
ต้มเอาเนาะ อ๋อ มันอยู่กลางบ้านเด้เนาะ
อืม
โอ้โห อืม อืม อ่ะ ขอบใจขอบใจตา ขอบใจ สบายดีเด้อ บายบายวัยรุ่น <laughs> เบิ่งหมูกี้ครับ เขาปล่อยแบบธรรมชาตินะครับอยู่นี่ หากินเองแบบธรรมชาติง่ายๆนะครับ อืม ไก่กา เพราะเขาก็ปกเอาเฮ็ดหัวป้องกันเนาะ ผักสวนผัก นี่ฮะ อืม สบายดี <laughs> เด่นลูกแก้ว นิ่งไหม ปักนั่น ตึ๊บ ตึ๊บ อืม <laughs> โอ้ กินได้แล้ววะ ใส่หูลุมอยู่ใส่
ในกระเบียน
อืมไหน ปุ๊บโอ้ ปุ๊บปุ๊บโอ้ ปุ๊บนั่น ปึ๊บ อืม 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 พุ่นลุม โอ้ย อืมยังบ่ลงอีก อืม ปึ๊บ กินแล้ววะนะ ชนะแล้ววะ อ๋อ ชื่อบ่าวยังเนี่ยนี่ ฮะ
ซีซ่า
ซา คนนี้เด้เสื้อดำนี่เด้
สอง
สอง
สอน
สอน ซากับสอนเป็นไอ้น้องวะ
บอ
โอ้ไอ้ซาไอ้สอนขอบใจเด้อ <laughs> คุณก็อุ้มน้องมา <laughs> ข้ากันเบิ่งโทรศัพท์วะ อ๋อ ท่าน จะขึ้นบนบ้าน น้องสาวว่านี่ ใช่ไปดี
สบายดี
ได้ อ่ะ สบายดีแม่ ฮอดนี่แล้วเนาะ เนี่ยมันครัวเนาะ <laughs> อ่า ได้ยังกินแม่
สะอาดบ่นอกเฮือน
ได้บักถั่ว
อ้าข้าเป็ดกู
โอ้
ยังโดนบ่
โดน <laughs> บ่เป็นหยัง
จักโมง
เป็นยังวะ
อืม เพราะว่าเดี๋ยว
ตอนตอนบ่ายบ่
แม่นเที่ยงสิบเอ็ดโมงครึ่งก็สิเมื่อแล้ว
กินข้าวก่อนจังเมื่อวะ
แหน่อันนี้ก็สิบเอ็ด
อืม
เบิ่งก่อนเบิ่งโมงก่อน ตอนนี้จะโมง
สิบเอ็ดโมง จะสิบเอ็ดโมงล่ะ ใกล้ๆเที่ยงสิเมื่อ
สองโมง
โดย
ทันอยู่สัน
บ่เป็นหยัง เอาเท่านี้ละ
กินก็ได้
เกรงใจไว้เทื่อหน้าก่อน
มาข้างหน้าก่อน จัง
แม่น
พากันนัดน้องไว้อยู่ทีละจัง
แม่น
สบายมาข้างหน้า
เอาสุดหน้ากันนะ
แม่น
มาเนาะทางทางลิ้น
เออ
มื้อนี้มาพบพ้อกันซะก่อน
อืมอืมอืมบ่เป็นหยังสุดหน้าก่อนมาสุดหน้าแล้วกิน
นั่งเด้อ
โดย
กินข้าวสามัคคีเดียวสัน
โดย โดย โดย
บ่มีหยังกินแล้วเมื่อใหม่นะ
บ่ บ่ บ่เป็นหยัง บ่เป็นหยัง
อย่างมาฮู้จักก่อนก่อนทีแรก
เนาะ
อ่า
ข้างหน้าจัง
ยินอยู่อันในเรา จะไปลิ้นน้ำมา สาวเพชรเพิ่นนะ เอ้ยนั่นมาแล้วได้ว่ะ แล้วมาฮอดบ้านเฮาแล้วว่ะ ไปแล้วแม่เขาเอาไปหับเอา
นี่ของแซ่บ
ฮะ
เอื้อยนั่นว่ะ
ของแซ่บ
ของเซฟ
สนใจสั่งซื้อได้
มา
โดย
ขายนำวะ
ขายน้ำ
น้ำมันย่อบ่
ตุกละสองแสนห้า
เออมากอัน
อันนี้นะสองแสนห้า
ขาวพร้อม
บอมันจะเป็นตุกหัวเสือแบบนี้ ตุกหัวเสือแบบนี้
อ
แดืงคักได้นำ
ม
กินแล้วบำรุงเลือด
เนาะ
แม่น
บำรุง
เออ
บ่เจ็บแอวบ่เจ็บหลัง
ดีเลยแหละ
ดีบ่
ดีว่ะ
โดยบ่เสือลองซิมเบิ่งได้
อ้ายะ
ใส่น้ำตาลเลยเด้อเออน้ำมัน
บ่
มาสิ
มากหยังแน่หั่น
จังเดือน
ขาปลอม
มะขามป้อม
แม่มาละเดือนนึง
อืม
ถึงมาละเดือนนึงละแดง
เดือนหนึ่ง
นี่บ่ทันฮอด ทันฮอดเดือนเนี่ย แดงอ่ะ
ให้ซิม
อืม
มันแดงคืออันแบบน้ำมันมาไม้เฮานี่นะคือน้ำแบบกระเจี๊ยบหะนะ
หอม
เป็น
เออแนวมะขามธรรมชาติเท่านี้รู้
เป็น เออ สมมติว่าเป็นปีหะนะ
เด้ค่ะ ตุกสองแสนหาสั่งซื้อได้
เป็นปีแล้วคือน้ำกระเจี๊ยบเฮาเลยเฮาต้มน้ำกระเจี๊ยบ
อันนี้นะ
โดย สั่งซื้อได้จ้า
คุณสมบัติเด้
คุณสมบัติดีหลายบำรุงเลือด
เฮานี้ ยังบ่ได้มี
กินแล้วจะบ่เมากินตอน
ฉันเอาไปบ่ได้
กินทีละน้อยทีละน้อย เลือดจะงามไหลเวียนดีโดย
วะ
ขออนุญาตกินน้ำ
คนก็งาม
เอารถนะนั่นล่ะมานั่งพี่นะมานั่งพี่
เหรอ อันนี้กินนี้วะจะงามนี่
แม่นกินอันนี้แหละจะ
อ
เฮา
งาม
อาบน้ำอาบืในเฮาใส่อาบน้ำ
ม
อีแม่เราเห็ดหลายๆแล้วเราเห็ดขายน้ำ
อ๋อ
กินน้ำขายน้ำ
สองแสนห้า
โดย บ่แพงบ่ราคาบ่แพงราคาเป็นกันเอง
มีแต่น้ำมันได้ บ่ได้เอาเอาในมัน
ไปส่งฮอดหม้องบ่
ลอกแต่น้ำมัน
ฮะ
ส่งฮอดหม้องบ่
ส่งอนุชิต คนส่งอนุชิตเอาหัวรุ่นก็ส่งได้
อ๋อ อือฮึ
ฝากต่างแข่งได้
เติมน้ำใส่อีก
อือฮึ
โดย
อืม
ต่างประเทศบ่ฮู้มองฝาก
บ่
โดย
โอ้ ฝั่งไทยส่งอยู่บ่
ส่งแต่ว่าบ่ฮู้มองฝาก
เอ้ยมีหมด
อ๋อ
เนาะ
ลุงอารุณก็ได้อนุชิตก็ได้มีแต่เฮาบอกเขาส่งไปใส่ไปใส่
นั่น
โอเคสะ
เขาจะส่งไปทาง
เดี๋ยวฝากให้คันให้สนใจก็สั่งซื้อได้
จะ
<laughs>
ขายเครื่องไว้นั่น
สองแสนห้า
โดยสองแสนห้าบ่แพงได้เพราะว่า
แซ่บเด้อทุกท่านผมกินแล้ว
มันมันอันนั้น
มันคือน้ำมะขามป้อมเนาะ
นะ
ฮักกะเดือนหนึ่งเนี่ยนี่ค่ะคันเป็นปีค่ะสิแซ่บกว่านี้
อ๋อ ต้องเป็นปีพุ่นวะ
แม่น
เป็นเป็นปีเลยคือน้ำแบบสไตล์แบบน้ำเจี๊ยบนะ
อ๋อ
มันแดงได้ มันแดง อันนี้เขามองตอนนี้เด้อท่านได้ช่องทิศแล้ว พันได้หอดเดือนซ้ำอันนี้
อืม
ท่านหอดเดือน
แนมน้ำมันงามเลยค่ะ
มะขามป้อมนี่ไปเก็บเอาอยู่ในป่าเพิ่นวะ
เนี่ย
แน่ไปจงไว้ฮะนี่
บ่
บักใหญ่ฮะนี่
บ่ได้บ่ได้ตัดติมีแต่เก็บแล้วมาเออนะเพราะว่าเผื่อไว้ยัง
บ่มีเลยบ่บ่ บ่อยู่ป่าแล้วมันบ่
จนละ
งบมันปื้นกัน
มีเลยเขาตัดหมดแล้วล่ะเออ
เขาตัดเดี๋ยวอยู่ป้าเขาบ่เห็นเขาตัดเขาตัดเออเขา
บักมาแล้วตัดหมดแล้วนี่เขาจงเมียนนี่จง
เขาบ่เอาเขาบ่ปิดอ่ะนะเขาตัดเบี้ยเท่านะ
เออ ตัดเลยแล้วมันก็งาม
เบี้ยเท่ากับ
อ๋อคล้ายๆเขาไปเก็บแล้วเขาบ่ได้ไปปิดเอาเขาไปตัดเอาลงเลย
ตัดลงเป็นต้นเป็นงา
แล้วเฮาเลยสเลา
อ๋อ
แล้วมันก็
สเลาเอานี่
มันก็เลยหมดพุ่นนะ
เออ
อ๋อมันก็หมดแล้วแนวหั้นเนาะอ๋อ
แม่ นอกจากเขาอยู่ไห้อยู่หน้าเขาแล้วเขาให้ปิดเอา
เฮ้ยเป็ดเฮาเกมเพียละเกียนะ
ปิดเอาเออเออเออ
เขาอยาก
อามีก็
เฮ็ดชวนแล้วเขาอยากบักมันแล้ว
อืม
เขาบ่จมแม่จมมัน
อันเทื่อหน้าแล้วแม่เฮ็ดให้เบิ่งแหน่เด้ออันเฮ็ดแนวนี้เขาเจ้าเฮ็ดแนวใดนะ
เฮ็ดดีบ่
โดย
โอเค จัดไป
นั่งแล้วก็
เจ้าเฮ็ดเป็นบ่
เป็น
เป็นวะ
เป็น
มีแต่แม่ละเฮ็ดละฮะว่า
อ๋อ
เป็น เป็นข้อยข้อยก็เป็นคือกัน
เป็นหยัง
อืม
ลูกแม่ต้องเฮ็ดเป็นคือแม่
เออแม่นอยู่ดอก
อาจจะมาไหม
โดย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 
ย่าง
เอา
เนี่ย
ไปส่ง
รถมาฮอดพี่ละวะกินนี่
แม่นอยู่นั่นน่ะโดย
เออนี่ ย่างไปส่งมันรถเออย่างไปส่งไอ
โดยแม่
เออไปลูกเอาขอบมุกขอบใจ
โดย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 
โชคดีโชคดี
เด้ อ
บาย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 นะ
บ๊ายบายลุงนะลูก
เมื่อเด้อ บายบาย
เออยานยาน
บ๊ายบายจ้ะ บ๊ายบายใจนางบ๊ายบายลูก
มาสุดหน้าเบื้องนะ
<laughs> เด้อ เมื่อเด้อหลายเด้อ
เออขอบใจเออได้
เอ้ย
ตรงไปแล้วก็เลี้ยวซ้าย เห็นบ่
เอ้าเสียงงานวะ
เจ้าจิมเจ้ากับเมื่อฮาลาน
อืมโอ้โหกางเกงคือสิได้เปลี่ยนทรงแล้ว
ตรงเปียก
เป็นหยังดอกกลับเมื่อแล้วบ่ได้แวะใดแล้ว
เนี่ยมาให้
ไป
คนจะนั้นมันก็ออกเลยหน่อมัน
นี่
เออต้นกล้วย นี่หน่ออันนี้มัน
กล้วยหยังนี่
กล้วยน้ำว้า
กล้วยน้ำว้ากล้วยอันอื่นนี่ปลูกได้ปะ
ได้อะอันนั้นค่ะกล้วยหอมตัวนั้น
กล้วยหอม
แต่มันมันถอกเลย
อืมกล้วยหอม
มาแล้วมันถอกแล้ว
ทอก
ก็มันถอกห่วงออกเลยค่ะ
บ่ <laughs> เขาเจ้าเอิ้นว่าทอกวะ
แม่นก็จะเออมันถอกมันถอกออกเลย
กล้วยกล้วยทอกแม่นบ่
บ่แม่นอันนี้ค่ะกล้วยหอมแต่มันมันเกิด
มันออกห่วงเขาเจ้าเอิ้นว่าทอก
แม่นเออว่าถอก
อ๋อ
แต่นี่ก็มันเกิดแล้วเนี่ย
อันนี้ก็ทอกแล้วแม่นบ่
แม่นมันถอกแล้ว แต่บ่ได้ตัดปีมัน
โม
มันสิร้าย
กล้วยทอกนะครับ <laughs> กล้วยทอกแปลว่ากล้วยออกลูกเนาะ
อืม
โอ้
แต่ละท้องถิ่นมันก็เอิ้นต่างกัน
อืมอืม
บ้านข้อยเอิ้นแบบนี้